สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับมีรายการมวยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตก็มีการชกตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งโดยประมาณแล้วก็มีช่องห้าถ่ายทอดเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับของเชฟบุญธรรมภาคโพครับคู่รองครับวันนี้เด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้ากับมหาเฮงเพชรรุ่งเรืองเนี่ยผมดูแล้วชื่อชั้นกระดูก ฝีมือการแบบหัวใจนี่ผมให้เด็ดดวงเล็กครับนะครับวันนี้แล้วก็คู่เอกครับนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับวันนี้มาเจอกับเพชรประดับเสริมงามค้าไม้หรือว่าเพชรภาคภูมิหมวดดับลำปางหรือว่าเพชรภาคภูมิโรงเรียน กีฬาลำปางนะครับแหมมีหลายชื่อเดี๋ยวนี้ชื่อมันเปลี่ยนบ่อยผมดูแล้วนี่ผมให้นาวาเอกครับก็เพราะว่าเหตุว่ามีความแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็มวยต่อยในรายการของเชฟนี่ผมว่าก็ได้ลุ้นแต่ว่าก็ได้เสียนะครับไม่ใช่ ง่ายๆใกล้เคียงครับวันนี้ให้สองตัวครับ นาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมกับเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าลองติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ
หมัดมวยที่รักทุกท่านครับ ศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์วันนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ททห้าถ่ายทอดสดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที มวยน่ารักน่าลุ้นสามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองวัสารคามโปรดไปพิจารณากันครับ คู่แรกรองวัสารคามชอบไปที่มังเจเลวอวังพรมฝีมือล้วนๆฟอร์มสดเหลือหลายเชื่อว่าเทาดงนงรักกุ้งเผาต้านมาอยู่แน่นอน ส่วนคู่รองวันนี้ชอบไปที่เด็ดดวงเล็กเจ็ดเก้าเก้ามวยหน้าเสือแข็งโป๊กเฮียตีสั่งลุยเต็มพิกัดเชื่อว่ามหาเฮงเพชรรุ่งเรืองต้านไม่อยู่อีกคน คู่เอกนำรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรประดับ เสริมงามขาไม้ครบเครื่องต้มยำทั้งบูทั้งบุญนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม มียุบแน่นอน สามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองอสารคามวันนี้อยากให้แฟนมวยได้ ขอให้โชคดีชมมวยให้สนุก เฮงเฮงเฮงขอรับ
สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแฟนเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับ วันนี้คู่เอกศึกเชฟบุญธรรมครับ นาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม เจอกับมวยอย่างสดเลยครับ แล้วก็สูงด้วยอย่างเพชรประดับเสริมงามค้าไม้ หลายคนสงสัยว่าเพชรประดับคือใครนะครับ เดิมนะครับเขาก็คือเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนั่นเองนะครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายใหม่นะครับ วันนี้น้ำหนักตกลงกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ รูปร่างเนี่ยเจ้าเพชรภาคภูมิหรือเพชรประดับเนี่ยสูงกว่าเห็นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี่ฟอร์มสดนะครับ สะดุดแพ้แค่ไฟเดียว ส่วนนาวาเอกครับเป็นมวยจังหวะฝีมือประสบการณ์เก๋าเกมกว่า รูปร่างก็เสียเปรียบนะครับ เลทเปิดวันนี้นะครับ นาวาเอกเป็นต่อ ห้าสี่ ส่วนตัวครับมองว่าน่าลงทุนรองไปที่เพชรประดับเสริมงามค้าไม้ สูงยาวใหญ่อาวุธจุกจิก วันนี้จะพลิกเอาชนะนาวาเอก ศิษย์เชฟบุญธรรมได้ครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆ ของช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport